นานะคะ อุ๊ย อันแรกผลงานของเราได้มาแล้วเหรอคะ โอ้โห สวยมากเลยนานะออกแบบเองใช่ไหมลูก
ออกแบบเองค่ะ
โอ้ ไหนไหน ไหนให้เพื่อนดูดูหน่อยนะคะ โอ้โห อุ๊ย นี่มาม่าเห็นมีชื่อนานะด้วย แล้วก็มีคิตตี้ แล้วแถมยังมีกระดิ่งด้วยใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาร้อยลูกปัดเชือกกันนะคะ
โอ
และเราจะติด้ชื่อ และเราจะติดชื่อด้วยนะ
นานะคะ วันนี้นะคะ เรามีอุปกรณ์อะไรมาให้เพื่อนๆดูบ้างคะ
นี่ค่ะ
โอ้ อย่างแรกก็คือต้องมีเชือกเอาไว้ร้อยใช่ไหมคะ
เชือกแล้วก็เป็นดอกไม้
อ๋อ อันนี้คือตกตกแต่งใช่ไหม
แล้วก็ มีเป็นดาวหัวใจ วงกลม แล้วก็วงกลมอีกอัน
เออก็เป็นลูกปัดใช่ไหมลูก เอาไว้ร้อยกับเส้นกับเชือกใช่ไหมคะ
แล้วก็มี วงกลมที่ยาว
แล้วอันสุดท้ายอะคะ
แล้ว อันสุดท้ายเป็นชื่อค่ะ
อ๋อ เป็นลูกปัดชื่อใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค แล้ววันนี้นานะจะมาทำเป็นสร้อยคอหรือว่าสร้อยข้อมืออะคะ
สร้อยคอทั้งสร้อยข้อมือเลย
โอเค
วันนี้เราจะทำสร้อยคอนะคะ
นั้นเดี๋ยว ได้ค่ะ นั้นเดี๋ยวทำให้เพื่อนๆดูกันนะคะ อ่า นานะคะ แล้วเดี๋ยวนานะต้องทำอะไรก่อนคะเนี่ย
เทชื่อก่อน
อ๋อ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาหาจะได้หาง่ายๆใช่ไหมลูก
นานะเจอเอแล้ว
โอเค
มาถึงก็เจอตัวเอเลย
ได้ นี่ อ่า เทชื่อใส่เข้าไปในกระบะนะคะเพื่อนๆ โอเค อ่า ต่อไปแล้วก็เทอะไรอีกเอ่ย
เจอแค่ เอ เอส
ได้ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาเอาลูกปัดอันอื่นนะคะ ใส่ตามช่องของมันไปก่อนนะคะ
N
อ่า ต่อไปก็จะเป็นลูกปัดใช่ไหมคะ โอ้ย ลูกปัดรูปหัวใจ
อืม
อันนี้เป็นลูกปัดเรืองแสงด้วยนะนะนะ รู้หรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวเวลาปิดไฟแล้วมันจะเรืองแสงด้วยนะคะ นี่ อันนี้เป็นลูกปัดดอกไม้ใส สวยมากเลยค่ะนะนะ อ่า แล้วอย่างนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือยังไงคะ เดี๋ยวเราต้องเรียงก่อนใช่ไหมลูก เรียงตัวอักษรให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้นานะเอาตัวอักษรที่เป็นรายชื่อออกมาก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวให้นานะ ประดับตกแต่งดูนะคะว่า ผลงานจะออกมาเป็นยังไงนะลูก พร้อมไหมคะนานะ โอเค อ้าว นานะคะ อย่างแรกเลยคือเราต้องหาตัวอักษรมาเรียงชื่อเราก่อนใช่ไหมลูก
ใช่แต่ตอนนี้จะใส่กระดิ่งก่อน
อ๋อ เสร็จแล้วเราก็จะลองเรียงดูในถาดนะคะเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ
เอาลูกปัดมาเรียงนะคะ แล้วเราก็จะได้รู้ว่า
หนูก็ต้องทำข้างหลังก่อน
เออ ใช่
เพราะข้างหลังอ่ะเราจะไปย้อนไปทำข้างหลังไม่ได้แล้วถ้าเราทำข้างหน้าไปแล้ว
อืม โอเค ก็ต้องออกแบบก่อนใช่ไหมลูก
อืม
ว่าเราจะเรียงอันไหนก่อนอันไหนหลังถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
อันนี้หลัง
เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะเรียงใส่ถาดเอาไว้ให้ ให้เราดูก่อนได้นะคะว่าสวยหรือยัง ถ้าเราสวยแล้วเราก็ค่อยร้อยทีเดียวเลยก็ได้ค่ะ นานะคะ ตอนนี้ผลงานของเราไปถึงไหนแล้วลูก
ใกล้จะเสร็จแล้ว
โอ้โห ใกล้จะเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ไหนลองยกขึ้นมาดูซิว่าอ่านออกหรือเปล่านะ
อืม
ชื่ออะไรนะคะ
นานะค่ะ
อ๋อ นานะค่ะ ก็ต้องเป็นอะไร N A
N A N A H
โอเค อันนี้เราก็ได้อันแรกแล้วนะคะ อ่ะ อันนี้คือเดี๋ยวนานะอาจจะผูกเป็นเชือกใช่ไหมคะนานะ
ใช่ค่ะ
เอามามัดผมใช่ไหมลูก
อืม
โอเค อ่ะ เดี๋ยวมาม้ามัด มัดให้นะคะ เพราะว่าอันนี้เด็กๆน่าจะยังมัดกันไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมาม้าจะมัดออกมาแล้วมาดูกันนะคะ ว่าผลงานที่เราทำออกมาเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะ อันนี้เป็นอันแรกใช่ไหมลูกนะนะคะ โอเค
มามาขา
จ๋า
ไข่มุกมันติดยังไงอะ
เออ ไข่มุกก็มีรูไหมลูก ถ้ามีรูตรงกลางเราก็ร้อยได้นะ
มีลูก
โอเค เดี๋ยวเราเอาไปทำผลงาน
ให้เราติดไข่มุก
ต่อไปก็ได้นะคะ
ด้วย
เปลี่ยนเป็นสร้อยข้อมือแล้วใช่ไหมลูก
ด้วย
โอเค ถ้านานะจะทำสร้อยข้อมือนานะก็ต้องเพิ่มลูกปัดเข้ามาให้หม่าม้าอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าตะกี้เนี้ยเราลองวัดดูแล้วค่ะ ว่ายังมีลูกปัดที่เราพอที่จะตกแต่งเข้าไปเพิ่มเติมได้นะคะนานะคะ โอเค อื้อหือ ลูกปัดอันนี้มีทั้งกระดิ่ง แล้วก็มีทั้งคิตตี้ด้วยเหรอคะนานะ โอ้โห ไม่ต้องกลัวหายเลยนะเนี่ยนานะ อืม เดี๋ยวเราใส่กันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาวัดกันดูอีกทีนึงนะคะเพื่อนๆ โอเค เด็กๆก็จะลองออกแบบกันดูนะคะ นานะคะ อุ๊ย อันแรกผลงานของเราได้มาแล้วเหรอคะ โอ้โห สวยมากเลยนะนะ ออกแบบเองใช่ไหมลูก
ออกแบบเองค่ะ
โอ้ ไหนไหน ไหนให้เพื่อนดูดูหน่อยนะคะ โอ้โห อุ๊ย นี่มาม่าเห็นมีชื่อนานะด้วย แล้วก็มีคิตตี้ แล้วแถมยังมีกระดิ่งด้วยใช่ไหมคะ โอ้โห ผลงานอันนี้สวยมากเลยค่ะ นานะเป็นคนออกแบบเองใช่ไหมลูก
ใช่แถมยังมีคิตตี้ด้วย
โอ้โห แล้วก็มีดอกไม้ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
มีดอกไม้หนึ่งเรามานับดอกไม้กันนะหนึ่งหนึ่งอันนี้อันที่หนึ่งสองสามแล้วก็สี่
อื
ห้าแล้วก็หกติดดอกไม้หกอัน
ม โอ้โฮ สวยมากเลยค่ะนานะขา
แถมยังมีไข่มุกด้วยนะ
โอ้โฮ อันนี้ผลงานของเราอันแรกเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ นานะทำออกมาได้สวยงามมากเลยค่ะ
ถ้าเราติดกระดิ่งไว้ตรงนี้มันน่าจะดูสวยดีนะ
อันนี้นานะจะเน้นเป็นโทนสีชมพูใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เนี่ยมาม่าเห็นสีชมพูเนี่ย เพราะว่าสร้อยของเราก็เป็นสีชมพูนะ
แต่ว่านานาชอบสีชมพูมากอ่ะ
อืม นี่ไม่ต้องกลัวหายเลยนะ เพราะว่ามีชื่อนานะอยู่ใช่ไหมลูก
ใช่ อืม
โอเค
ม่วงแล้วก็เหลือง
นานะคะเดี๋ยวเรามาทำอีกอันนึงนะคะ
แม่จะชอบม่วง
เอาไปฝาก
แล้วก็เหลืองไม่ชอบ
พี่ริยากันดีไหมคะ นี่ เดี๋ยวให้นานะออกแบบนะคะ
แล้วก็เอา
เดี๋ยวจะทำไปให้พี่ริยาอีกอันนึง
ให้
ทำเป็นอะไรดี
เต็มเต็มเสร็จมาแล้ว
ทำเป็นสร้อยข้อมือได้ไหม หรือว่าทำเป็นยางรัดผม
ใช่ค่ะ
หรือว่าทำเป็นที่ห้อยกระเป๋าก็ได้นะคะเพื่อนๆ นี่นานะกำลังออกแบบ นานะว่าพี่ริยาชอบสีอะไร
ชมพูล้วนๆ
โอ้ต้องเป็นชมพูล้วนๆเหมือนกันกับนานะเลยใช่ไหม
อืม
นี่ เดี๋ยวนานะกำลังออกแบบให้พี่ริยาอยู่นะคะ นี่ ตอนนี้เราก็หาตัวอักษรที่เป็นชื่อพี่ริยาได้แล้ว นี่นานะกำลังเรียงอยู่นะ แล้วก็กำลังร้อยเข้าไป นานะชอบร้อยไหมลูก ชอบ สนุกใช่ไหมคะ โอเค นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เราก็สามารถที่จะไปหาซื้อลูกปัดนะคะ หรือว่าอุปกรณ์ตกแต่งเนี่ย เพิ่มเติมได้อีกนะคะ มาม้าเห็นนะคะ มีเพื่อนๆ บางคนอ่ะเขาเอาเชือกตัวเนี้ยไปประดิษฐ์เป็น สร้อยคอก็ได้ด้วยนะคะนะนะ แต่ว่าตรงเนี้ยเราก็สามารถที่จะซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมขึ้นมาได้อีกค่ะนะนะคะ เพราะว่ามันมี อุปกรณ์สวยๆ อีกเยอะแยะเลยค่ะ ที่สามารถที่จะร้อยกับเชือกตัวนี้นะคะนะนะ เชือกตัวนี้ มีความพิเศษก็คือว่ามันยืดหยุ่นได้นะคะนะนะคะ สามารถทำเป็นยางมัดผมก็ได้ค่ะ หรือว่าทำเป็นสร้อยคอสร้อยข้อมือ หรือว่าทำเป็นพวงกุญแจ เอาไปร้อยกระเป๋าของเราก็ได้นะคะ แบบนี้ของของเราไม่น่าจะหายนะ เพราะว่ามีชื่อของเราอยู่ใช่ไหมคะนานะ โอ้โห ตอนนี้นานะก็กำลังเลือกลูกปัดนะคะ เพื่อที่จะ เอามาร้อย สร้อย ข้อมือให้กับพี่ริย่านะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าผลงานนี้เสร็จออกมาแล้วจะสวยงามขนาดไหนนะคะเพื่อนๆ
นี่ค่ะ
โอ้โห เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ข้อมือพี่ริย่าเล็กใช่ไหมลูก เอาแค่นี้ใช่ไหมคะ
อืม
โอ้ย เดี๋ยวไปดูกันนะคะเพื่อนๆ ว่าผลงานออกมาจะสวยแค่ไหนนะ แล้วพี่ริย่าจะถูกใจหรือเปล่านะ นะนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย วันนี้ผลงานของเราทำออกมาได้กี่ชิ้นคะ
สอง
โอ้โห ทำออกมาได้สองชิ้น เนี่ยเดี๋ยวคราวหน้านะคะ หม่าม้าจะไปซื้ออุปกรณ์มาให้นะนะทำเพิ่มเติมดีไหมคะ เอาอะไรเพิ่มอีกดีบ้าง เอากระดิ่งไหม
อืม
เอากระดิ่งแล้วเอาอะไรอีก เอาสร้อยไข่มุก
ใคร ใช่
โอ้แล้วเอาอะไรอีกดีคะ
อืม
เอาชื่อไหม
อืม
เอาตัวอักษรไหมคะ
อืม
ตอนนี้รู้สึกว่าตัวอักษรจะน้อยไปนะคะ เดี๋ยวมาม่าจะซื้อเพิ่มให้ดีกว่าเนาะนะนะเนาะ แล้วก็เอาลูกปัดด้วยไหมลูกเอาลูกปัดลายแปลกๆดีไหมคะ
อืม ใช
เออ่ เดี๋ยวเดี๋ยวนะนะจะได้ทำแล้วก็เอาไปแจกเพื่อนๆที่โรงเรียนได้ด้วยนะ ไหนนะนะลองใส่ให้มาม่าดูหน่อยได้ไหมคะว่าว่าชื่อของนานะเนี่ยสวยไหมนะ นี่ แล้วของพี่ลีย่าล่ะ เออ อีกอันหนึ่งใช่ไหม ของพี่ลีย่าเราจะทำวงเล็กกว่านะคะ เพราะว่า เพราะว่าพี่ลีย่าข้อมือเล็กกว่าถูกไหมเอ่ย
มามาดูใคร
เออ ไหนดูซิไหนดูเทียบกันดูซิ เออ ของพี่ลีย่าอันเล็กใช่ไหมคะแต่ของพี่ลีย่าก็สวยเหมือนกันเลยนะ
เนี่ย มามา ใช่แต่จนจนหนูกินลีย่าได้แล้วเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยเอามาดู
นี่ แต่ของพี่ลีย่ากับของนานะก็จะเน้นสีชมพูเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเด็กๆชอบสีชมพูกันค่ะ นี
ดูมาดูมา
่ เพื่อนๆคะสำหรับวันนี้นะคะ
เราก็ต้องขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องนานาด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อืม บ๊ายบาย จุ๊บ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 